สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้ แฟมิลี่นะครับตอนเย็นวันนี้นะครับผมก็พาลักกี้ออกจากป่านะครับตอนนี้ก็กำลังเดินออกจากป่าเนาะวันนี้ก็ไปอยู่ในป่าเนาะลักกี้นะครับวันนี้นะครับผม อยู่ในป่าทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับพาเข้าป่าเนาะออกกำลังกายนะครับ หากินหญ้านะครับกินของป่าเนาะวันนี้นะครับ เข้าป่าอีกแล้วลักกี้ ถูต้นไม้นะครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับวันนี้ฝนไม่ตกแดดก็ไม่ร้อนด้วยเนาะวันนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาน้องออกไปหาอาบน้ำกินน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ขอถูต้นไม้ก่อนนะครับเนาะถูต้นไม้ ถูต้นไม้ก่อนลักกี้ รู้สึกว่าคันเนาะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเนี่ย ไม่ไปถึงไหนเลย ถูต้นไม้อย่างเดียวนะครับคัน ยุงเยอะนะครับในในในป่านี่นะครับผม ว่าฝนตกครับ ครึ้มครึ้มฝนตกด้วยนี่ครึ้มครึ้มฝนจะตกอีก อากาศก็เลยเย็นหน่อยลักกี้มาแล้วนู่น เดิน มาแล้ว ยุงกัดหรือเปล่ายุงกัด ไปต่อ ยุงเยอะหรือเปล่าวิ่งไต่แล้ว มามามานี่เร็วมามา มาทางนี้เร็ว หาต้นใหญ่ๆถู ออกจากป่าเดี๋ยวก็จะพาไปอาบน้ำต่อนะครับกินน้ำด้วยมามามา มานี่เร็ว หาของกินด้วย กินยาด้วยนะครับ โยกี้โยกี้โย ตามมาลักกี้ เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะครับ ไปนู่นแล้ว มาเร็ว อะไรไม่กินของกินเลยไม่มีของกินให้กินนะครับวันนี้ หากิน ต้นไม้ในป่านะครับ เอา เบน <coughs> ได้ยินเสียงอะไรเนาะ ไป ไปต่อแล้ว ถูต้นไม้ไปต่อ เดินเร็วอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านเดินเร็ว อยากกลับบ้านเดินเร็ว <laughs> เดินเร็วเหลือเกินนะครับหนึ่งวิ่งไปแล้ว <coughs> วิ่งไปไหนลักกี้วิ่งไปไหน ไปก่อนพ่อควานนะครับ โอ้ยไหม มาถึงนี่แล้วนะครับ ออกมาถึงวัดป่าอาเจียงเลยนะครับทะลุมานี่เลยนะครับ ไปเดินต่อได้แล้วกลับบ้าน อะไรจะถูต้นไม้อีก ถูต้นไม้ก่อน คัน มีช้างล่ามตรงนี้ด้วยเนาะ เรามีโซ่อยู่นะครับ อาบน้ำไหมลักกี้อาบน้ำไหม มีมีน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวขออาบน้ำให้ลักกี้เลยนะครับมีสายยางตรงนี้พอดีเลย ขอกินน้ำก่อนหิวน้ำนะครับเพิ่งออกมานะครับ กินน้ำก่อน อาบน้ำด้วยไหม ยังไม่อาบน้ำนะครับกินน้ำเฉยๆเดี๋ยวไปอาบที่บ้านนะครับมามามา ไปถูต้นไม้เขาอีกแล้วคัน มาเลย หักหักลูกหัก เอากินเปลือกไม้ ต้นอะไรเนี่ย แค่กินเปลือกไม้ กินต้นไผ่อีกแล้ว ไปไม่ถึงไหนเลยวันนี้ ถึงบ้านง่ายไหมเนาะวันนี้ครับ แต่กินถึงจะกินต้นไผ่ ขอกินต้นไผ่ก่อน กินน้ำเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ได้อาบให้นะครับว่าจะอาบให้เมื่อกี้ไม่ยอมอาบ เดินมาเลยนะครับเมื่อกี้ อากาศหนาวอากาศเย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่าวันนี้ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ตอนกลางวันก็ไม่ร้อนเนาะวันนี้นะครับ ผม ก็พาน้องเดินเล่นหน่อยนะครับ ในป่าหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ หากินหญ้าต้นไผ่ ต้นไม้ในป่า แล้วก็มาทางนี้ก็เป็น วัดป่าอาเจียงนะครับ ที่ลักกี้เคยลักกี้เคยเดินมาทุกประจำทุกวันนะครับ ผมนี่ บริเวณนี้นะครับ ผม มากลับบ้านแล้ว ไปนู่นแล้ว รีบไปไหนรีบไปไหน มานี่เร็ว โอ้ หมาน้อยเยอะแยะเลย ดูลักกี้ไม่ยอมเดินนะครับ ตอนนี้ ไม่ยอมเดิน เห็นหลวงตานั่งอยู่นะครับหลวงตานั่งอยู่หลวงตาไม่มีอะไรให้กินนะครับ ไม่ยอมเดิน ไม่ยอมไปอีกแล้วนะครับนี่ มามามาเร็วไป มามามาหลวงตาไม่มีอะไรให้กินลูกมา ไม่ยอมไปมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วอ่าหลวงตาบอกแล้วว่าไม่มีอะไรให้กินนะครับลักกี้เดินต่อลูกมา มาเออไม่มีอะไรให้กินมาแล้วนะครับนู่น กลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็ผ่านวัดป่าอาเจียงเหมือนเดิมนะครับ ตอนกลับบ้านนะครับเนาะ ไปนู่นแล้ว ถูต้นไม้อีก ไม่มี ไม่มีของกิน เดินไปแล้วนะครับผม มาหาหลวงตาแต่ว่า วันนี้ไม่มีกล้วยให้ลักกี้กินนะครับ เพราะว่ามาตอนเย็นเนาะถ้ามาตอนเช้านี่น่าจะมีอยู่นะครับผม สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe น้องด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับผมขอบคุณมากครับ